สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบของธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบพีระมิดหรือว่าเครือข่ายหรือธุรกิจทั่วไปนะครับ มันมีความแตกต่างหรือว่าอะไรกันยังไงบ้าง ซึ่งบางทีคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะมีธุรกิจทั่วไปอ้าว ปากกาอยู่ไหน ธุรกิจทั่วไปนะครับ เออ ก็คือเรียกว่า traditional business เนาะ อืม ทั่วไปนะครับ ธุรกิจ เครือข่าย อืม แล้วก็ พีระมิด หรือว่าแชร์ลูกโซ่ อืม พวกเนี้ยมันมีความคล้ายๆกันอยู่เนาะ แล้วก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ อ่ะ พูดถึงอีตัวนี้ก่อนเลยละกัน พีระมิดที่เป็นแชร์ลูกโซ่แบบเนี้ยนะครับ หรือว่าเขามองว่าแบบเป็น เออ เป็นพีระมิดหรืออะไร จริงๆอ่ะจะบอกว่าทุกธุรกิจอ่ะมันก็มีโครงสร้างคล้ายเป็นรูปสามเหลี่ยมกันหมดแหละ แต่ว่ามันจะเป็นพีระมิดคว่ำหรือหงายแค่นั้นแหละ ส่วนพีระมิดแชร์ลูกโซ่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มีสินค้านะครับ มักจะไม่มีการเคลื่อนสินค้าไปหาผู้บริโภค หรือว่าล้มเหลวในการเคลื่อนสินค้าไปหาผู้บริโภค ก็คืออาจจะมีการแบบชวนมาลงทุนแบบลงแพ็คนี้แพ็คนั้น หรือบางทีเดี๋ยวนี้มันก็แฝงมาในเรื่องของแบบมีอ่าสินค้าที่มันคือทำออกมาแค่เพื่อให้มีเฉยๆอ่ะ อย.บางทีก็ไม่มีหรือว่าไม่ได้ถูกกฎหมายหรือไม่ได้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนซื้อของไปกองๆไว้บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ที่อ่ะก็มีประสบการณ์มาด้วยแหละ ก็คือประมาณว่าลงแพ็กเกจนี้นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เราจะได้คืนเดือนละประมาณเท่านี้ ลักษณะของสัญญาจ่ายนะครับ อืม เนี่ยพีระมิดแชร์ลูกโซ่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของสัญญาจ่ายนะครับ การลงทุนไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เนาะ ประสบการณ์ อ่า เราสอนเรื่องการเงินการลงทุนด้วย จะบอกเลยว่าการมีแบบพวกสัญญาจ่ายว่า โอ้โห การันตีว่าได้เดือนละเท่านั้นเท่านี้เนี่ย อันเนี้ยเข้าข่ายแบบ คือชวนไปลงต่อๆกันแล้วสัญญาจ่ายอะนะครับ อืม ว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนแบ่งเท่านั้นเท่านี้ อันเนี้ยให้ระวังไว้เลยว่าอาจจะเป็นพีระมิดแชร์ลูกโซ่นะครับ อ่ะ ส่วนธุรกิจทั่วไปกับธุรกิจเครือข่ายหรือว่า เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย ก็จะมีความรูปเดียวกัน อืม คล้ายๆนะครับ อืม รูป รูปคล้ายๆกันเนาะ ธุรกิจทั่วไปกับเครือข่ายก็คือเราก็ต้องมีอะไร อ่ะ ธุรกิจทั่วไปก็ต้องเริ่มจาก บอสใช่ไหม อ่ะ บอส เจ้านาย เจ้าของบริษัทเนาะ เราก็ต้องมีลูกน้องใช่ไหมครับ อืม คล้ายกันไหม คล้ายกันไหม มีลูกน้อง เออ หรือใครกำลังอยู่ในนี้อยู่ไหม เราก็จะมีลูกน้องใช่ไหม ลูกน้องโตขึ้นก็เป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ หัวหน้าแต่ละแผนกก็จะมีพนักงานในแต่ละแผนกของเขา หรือถ้าเป็นธุรกิจร้านค้าอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องขยายสาขาไป แต่ละสาขาก็จะมีลูกค้าของเขานะครับ รูปคล้ายๆกันเลยเนาะ หรืออาจจะเปิดสาขาเพิ่ม หรือเปิดแผนกใหม่เพิ่ม ที่เป็นแบบ เอ่อ กระทรวงเวทมนต์ กระทรวงดิจิทัล อะไรอย่างงี้ออกมานะครับ อ่ะ ทีเนี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นรูปเดียวกันเนาะ ซึ่งมันจะดูคล้ายๆกับพีระมิดใช่ไหมที่มียอดสูงสุดอยู่ข้างบนก็คือเป็นเจ้าของหรือว่าหัวหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ไล่ลงมาเนาะถ้าเป็นในระบบราชการก็คือก็ต้องเป็นอ่าชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ชั้นผู้น้อยไล่ลงมาเป็นรูปพีระมิดเหมือนกันเลยใช่ไหมอ่าทีนี้ธุรกิจทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ไม่ส่วนใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละก็จะเป็นแบบสาขาใช่ป่ะอ่ามีสาขาเนาะ สาขาสาขาออกมาแล้วแต่ละสาขาก็จะมีลูกค้าลูกค้าใช่ไหมครับมีแต่ละสาขาก็มีลูกค้าเนาะเหมือนเซ็นทรัลอย่างเงี้ยเปิดหลายๆสาขาก็มีลูกค้าเซเว่นเปิดหลายสาขาก็ลูกค้าก็ไปรุมตรงนั้นนะครับสะดวกที่ไหนก็เข้าที่นั่นแล้ว รายได้ที่เกิดมาเนี่ยมันก็มาจาก ข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมอืม มาจากลูกค้าหรือว่ามีการซื้อสินค้าหรือบริการนะครับแล้วก็ส่งกลับขึ้นมาเงินเงินเงิน เงินกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ธุรกิจทั่วไปเนี่ยหรือว่าธุรกิจแบบดั้งเดิมเลยนะครับ อ่าคนที่รวยที่สุดก็จะต้องเป็นหัวถูกไหมครับก็คือเจ้าของอ่าเจ้าสัวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือระบบธุรกิจทั่วไปนะครับอ่าทุกคนอยู่ในระบบเครือข่ายอยู่แล้วมันเป็นเครือข่ายแบบนี้นะครับถึงไม่ทำธุรกิจเครือข่ายก็อยู่ในเครือข่ายอยู่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่ใช่ A ข้างบนตรงนี้อ่าคล้ายๆตัว A เนาะถ้าเราไม่ใช่ A หรือเจ้าของข้างบนเราก็ต้องเป็นตัว M อยู่ดีใช่ไหมครับเราก็จะต้องซื้อกินซื้อใช้ซื้อของใช้บริโภคอุปโภคประจำวันหรือซื้อทุกอย่าง ทุกวันนี้เราต้องซื้อของอยู่แล้วถูกไหมเราก็อยู่ในเครือข่ายแต่อยู่ในตำแหน่งของผู้ซื้อใช่ไหมครับหรือถ้าเราอยู่ในที่ทำงานเราก็อาจจะเป็นหัวหน้าอ่าอาจจะอยู่ตรงนี้หรือว่าเราอาจจะอยู่ตรงเป็นพนักงานเนาะพนักงานกินเงินเดือนประจำใช่ไหมครับหรือเราอาจจะอยู่ตรง outsource หรือว่าเป็นแบบอ่า freelance หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ เราก็สามารถอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งของเครือข่ายตรงเนี้ยถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เราก็ต้องรับจ้างงานจากบริษัทหรือว่าอ่าผู้ว่าจ้างอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งอ่าผู้ว่าจ้างก็คือตรงนี้แล้วก็เขาก็จ้างเราที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าหรือว่าเราอาจจะมีลูกน้องลูกมือช่วยกันด้วยก็ได้อ่าหรือเราเปิดร้านของเราเล็กๆอืม เราเปิดร้านของเราเล็กๆเราก็ต้อง มี หรือจะเปิดธุรกิจของตัวเองก็ได้เราก็ต้องมีแบบอ๋อมีแอดมินใช่ไหมครับมีแอดมินมีเซลล์มีอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่มันจะเป็นเครือข่ายอยู่ดีถูกปะเครือข่ายหรือองค์กรนั่นแหละนะครับทีนี้ อ่ะตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของธุรกิจที่เป็นลักษณะของการตลาดแบบเครือข่ายเลยนะครับความแตกต่างมันจะมีอยู่ตรงนี้นิดนึงนะเขาเรียกว่า ทำไมมันไม่เปลี่ยนสี เขาเรียกว่า ธุรกิจ คือหลักการมันจะต่างกันนิดหนึ่ง อันเนี้ย อ่า ทั่วไปเนี่ยก็คือเป็น capital ใช่ไหมครับ เป็น capitalist capitalism เขียนถูกไหม capitalism ก็คือทุนนิยมใช่ไหมครับ ทุนนิยมก็คือคนเนี้ยเป็นนายทุนเนาะ อ่ะ สีฟ้าตรง A แรกเนี่ยเป็นนายทุนนะครับ ก็คือนายทุนอะ <sighs> ก็มีทุนเยอะก็รวยใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าเราบวกกับคำว่า compassionate ไปด้วย เขาก็จะเรียกว่าเมตตาทุนนิยม ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับระบบตรงนี้มากนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ อ่า ระบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เนาะ ก็จะเป็นหลักของเมตตาทุนนิยมนะครับ เมตตาทุนนิยมคืออะไร ก็เหมือนกันนั่นแหละ รูปข้างบนเลยเครือข่ายเหมือนกัน แต่ว่ารายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะถูกแจกจ่ายคืนกลับไปที่คนที่อยู่ข้างล่างก่อน ก็คือผู้บริโภคตรงนี้นะครับ ก็ลงไปตรงนี้เนาะ อ่ะ มันเป็นพีระมิดที่กลับหัวขึ้นมาอีกทีนึง อืม มันดูแปลกเนาะ เราแค่ไม่คุ้นเคยเฉยๆ มันแค่แบบสวนทางกันที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนข้างล่างตรงเนี้ยให้เขาทำเป็นมีรายได้เนี่ยไปช่วยสาขานี้ให้เขาเติบโต อ่า ไปช่วยคนตรงนี้ให้เขาทำเป็นทำได้เหมือนกันดูแลลูกค้าได้ อ่า หรือช่วยให้ลูกค้าเนี่ยกลายเป็นสาขาเพิ่มขึ้นมา อ่า แค่นี้เองนะครับ เขาก็ทำเหมือนกันทำเหมือนเรา แล้วก็สร้างเครือข่ายของผู้บริโภคกับคนทำธุรกิจเหมือนกัน ก็สอนกันไปช่วยกันไป ถ้าคนข้างล่างประสบความสำเร็จ หรือมีรายได้อะไรขึ้นมา คนข้างบนเนี่ยถึงจะประสบความสำเร็จ มันเลยกลายเป็นแบบนี้ อยู่ข้างล่าง อืม อันเนี้ยก็คือสิ่งที่มีความแตกต่างและความคล้ายกันอยู่ในธุรกิจต่างๆเนาะ อันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดให้ แต่ว่าอธิบายคร่าวๆเพื่อให้แบบให้ความเข้าใจกันว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับ แต่มันก็อยู่ที่คนที่มาแนะนำเราอะเนาะ คนที่ทำแบบธุรกิจเครือข่ายอะไรเงี้ย เออ บางคนแบบว่าดูสภาพ <chuckles> แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เราอะไม่ได้อคติกับธุรกิจหรอก แต่ว่าเราอะบางทีบางคนอาจจะแบบ คือมันอยู่ที่คนที่มาคุยมากกว่า จริงป่ะ คนที่มาชวนเราอะ เออ ถ้าคนเนี้ยดูแบบว่า โห หวังจะมาเอาอย่างเดียว แบบจะมาให้เราไปขายของให้ ให้เราไปหลอกไปฟังประชุมมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย มันก็ไม่ชอบ เออ แล้วเราก็เลยกลายเป็นแบบติดภาพลบกับคนอื่นไปเนาะ แต่ว่าอันนี้ให้เข้าใจคอนเซปต์ของมันเฉยๆว่า จริงๆแล้วอะพวกเราก็อยู่ในเครือข่ายของอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ดีนะครับ มันก็คือเรื่องเดียวกันนี่แหละ แต่แค่ว่า อ่า ธุรกิจเครือข่าย อ่า ธุรกิจที่ใช้การตลาดเนาะ เรียกว่าเป็นการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย มันแค่ว่า เอาพวกตรงเนี้ยไปจ่ายคืนผู้บริโภคก่อน มันถึงเป็นแบบพอสมัครปุ๊บ เอ้ย ซื้อของแล้วได้ส่วนลดได้เงินคืนได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่า อ่า ก็เป็นการให้บอกต่อไง แทนที่จะเอาไปลงทุนกับการโฆษณา หรือว่าจ้าง อ่า นางแบบดารา หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไปทุ่มงบโฆษณาตรงนั้น ก็เอามาทำการโฆษณาโดยที่ให้คนน่ะใช้ แล้วถ้ามันดีก็ให้เขาบอกต่อกันไป ก็เป็นอีกการตลาดหนึ่งเฉยๆ ที่ทุกคนก็มีส่วนร่วมที่จะได้รับส่วนแบ่งการตลาดตรงนั้นด้วยนะครับ มันก็จริงๆมันก็เป็นการกระจายรายได้แบบกลับคืนสู่ผู้ ผู้บริโภคอีกทางหนึ่งนะ แล้วก็มันถ้าคนทำกันเยอะๆมากขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของ K-shape Recovery ด้วยที่เป็นปัญหาที่แบบ อ่า คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง หรือว่าจนกระจุกรวยกระจา เอ้ย รวยกระจุกจนกระจายอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะช่วยแบบคืนตรงนี้ไปให้เนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือให้ความเข้าใจเฉยๆว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็สงสัยเหมือนกันว่า เออ แล้วมันต่างกันยังไง เพราะเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อน แล้วก็ทำอย่างอื่นมา แล้วพอมาเจออันเนี้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็เลยศึกษา แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับมันนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละ อันนี้คือความเข้าใจที่ได้จากการศึกษาทั้งทำธุรกิจ traditional แล้วก็ทำธุรกิจแบบรูปแบบการตลาดเครือข่ายด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้ แล้วก็เป็นความรู้ในการป้องกันแชร์ลูกโซ่ตรงนี้ด้วยแน่ๆล่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อของการถูกหลอกไปลงทุนนะครับ เราอย่าไปหวังวิธีแบบรวยทางลัดลงเท่านั้นได้เท่านี้ลงแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มี เออ มัน มันรวยง่ายอะมันไม่มี เออ รวยเร็วอะเป็นไปได้ รวยไล่ รวย รวยได้ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วทุกคน โอเค ไปก่อนแค่นี้ รวยเร็วเป็นไปได้ รวยง่ายไม่มีนะครับ ก็เราต้องมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ ต้องความรู้เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะความรู้จะช่วยลดความเสี่ยงในการถูกหลอกบ้าง ในการขาดทุน ในการเจ๊งอะไรพวกนี้ทั้งหลายนะครับ ก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับ โอเค ถ้าเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงิน การลงทุนอะไรต่างๆ หรืออยากรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวจะไปสรรหามาอธิบายให้ฟังนะครับ